เมื่อนางบัวลอยตาขาว อายุ สี่สิบห้า ปี ที่ตั้งท้องน้องฟ้า หรือเด็กหญิงบุษบาตาขาว อายุ สี่ ขวบ เมื่อตอนอายุมาก และคลอดก่อนกำหนดถึง สาม เดือน และเมื่อคลอดน้องฟ้าออกมา พร้อมกับโรคหัวใจและไทรอยด์ที่มีผลกระทบทำให้น้องฟ้ามีความพิการทางสมองมาตั้งแต่เกิด เมื่อเป็นโรคหัวใจก็ทำให้น้องฟ้ามีร่างกายที่อ่อนแอ และเหนื่อยง่ายกว่าเด็กทั่วไป ประกอบกับน้องฟ้าป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษมาตั้งแต่ในท้อง และต้องกินยามาตลอด น้องฟ้าจึงงอแง แม่บังลอยจึงต้องดูแลตลอดเวลา ไม่สามารถออกไปช่วยสามีทำมาหากินได้
ครอบครัวลำบากขึ้น เนื่องจากว่าน้องฟ้า เกิดมาพิการนะคะ แล้วก็ยังเป็น โรคหัวใจนะคะ หลังจากนั้นก็พบว่าน้องก็ได้เป็นไทรอยด์ เพิ่มมาอีก ก็ทำให้สภาพครอบครัวมีปัญหา
เมื่อต้องเลี้ยงดูลูกพิการอยู่ในกระต๊อบที่แสนเก่า เสาโย้เจียนล้ม แต่ก็เป็นที่พักเดียวของครอบครัวที่ต้องจำอยู่ และสามีที่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป ที่บอกกับทีมงานบุญไม่จำกัดว่า เดือนนี้ทั้งเดือนยังหาไม่ถึง แปดร้อย และเมื่อต้องพาลูกนั่งรถไปหาหมอที่โรงพยาบาลในอำเภอเมืองแพร่ทุกเดือน ค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาทครอบครัวนี้ชะตาชีวิตจึงแสนยากจนข้นแค้น
ไทรอยด์เป็นอยู่ยังรับทานยาอยู่ กินทุกวันค่ะ กินกินมื้อเช้ามื้อเดียวค่ะ ถ้ายาหมดแล้วต้องไปเอาค่ะ ถ้ามาทานไปเอาที่โรงพยาบาลแพร่ก็ไปเอาที่โรงพยาบาลเมืองชินค่ะ ก็สูงเหมือนกันค่ะ ค่ารถเก็บสองร้อยกว่าบาทเหมือนกันค่ะ
น้องฟ้าจะต้องมีค่าใช้จ่ายในในการเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลในเมือง ส่วนใหญ่แล้วจะมีความเสี่ยงเรื่องของการถูกละเมิดทางเพศ ฉะนั้นคุณแม่ก็เลยไม่อยากทิ้งน้องฟ้าอยู่คนเดียว จึงจะต้องดูแลน้องฟ้าอยู่ที่บ้านทุกวัน ทำให้สภาพครอบครัวแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ รายได้ที่มาจุนเจือครอบครัวก็ทำให้น้อยลงค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนอีก สี่พัน บาท เพื่อเป็นกำลังใจในชีวิตที่แสนทุกข์ยากของแม่บัวลอยและน้องฟ้า